เมียว ไปชู บอกเลยเบอร์หนึ่งจุยเบอร์หนึ่งจุย เบอร์หนึ่งจุยแน่เบอร์หนึ่งจุยแน่เฮ้ยเฮ้ยมีที่ที่ดีกว่านี่หว่า ฮึบชะยายอาจารย์ ว้าว สุดยอดไปเลยพี่เพมเก่งที่สุด โอเคไม่เป็นไร แน่แน่แน่เบอร์สามเบอร์สาม ไม่ให้หรอกนะ <laughs> สวยสวยขอโทษที นี่เลยโอ้โห
The mice have picked up some cheese.
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โชคดีเกิน โอ้โหโชคดีเกินมานี่เล ยมานี่
The mice have picked up some cheese.
เลยโอ้โชคดีเกินโชคดีเกิน โอ้ขอบใจสไปที่ได้เหยื่อแล้วได้เหยื่อแล้ว <laughs> จว
The mice have picked up some cheese.
ย ผมตั้งใจปล่อยเพราะว่าผมต้องการจะฆ่าหนูนะไวกลต่างหากแล้ว very good bye bye นะหนูนะไวกล see you
A mouse has been eliminated.
Bye, have a great time.
เอาชีสลงมาด้านล่าง โอ้โหชีสแม่งเข้ารู ดีจริง
The mice have picked up some cheese.
ดีจริง ฮึบชุดชุดชุดจอโอ้ยโดนสกัดจุดอ่อนโอ้ยจะตายโอ้ยจะตายจะตายจะตายตาย ฮึบนี่ไงเราโอ้ยอยู่คนเดียวดีกว่าไหมไปไหม เอาเดท ชู เดี๋ยวเราไปเอาเดทกันดีกว่า ยาย เอาไม่ได้เหรอเอาไม่ ได้เหรอเอาดันไม่ออกแล้วเอาดันไม่ออกแล้วสวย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 
They pushed through 3 wedges of cheese.
ดูท้องฟ้านั่นสิมันช่างสวยงามเหลือเกินนะแม่นางเห็นด้วยหรือไม่ แม่ตัวข้านั้นค่อนข้างจะ อย่าหนีข้าไปนะ
Bye, have a great time.
นี่แน่จ้า <laughs> ห้ามหนีเด็ดขาดจ้า โอเคสวยสวยสวยกอด
Through a wedge of cheese.
ไม้กอดโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห145 ดาวเลยเหรอขอบคุณครับ เฮ้ย ช
They pushed through 2 wedges of cheese.
ฮ่า
A mouse has been rescued.
ฮ่า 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 Oh no! ยา สวยสวยสวย จ้า อาจ้าโอ้ยจ้าจ้าจ้าโอเคกระบี่ที่ดีลำไม่ดีแต่ก็ยังฟัน โดนหัวจู
A mouse has been rescued.
เกิน ไปต่อ มัดเร็วมัดเร็วสวย ไอ้ที่ไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมทีหลังครับรอให้มันซ่อมเองก็ได้นะเราจะได้ดึงเกมได้ตรงนี้ด้วยบรึ๊บโอ้ เอาละจิตสัมผัส จอ สวยงามจิตสัมผัสเลยเราการทรมาน
A mouse has been eliminated.
เฟย ฮึบ เยี่ยม เฮงกับแรงที่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอตั้งใจเล่นก่อน แหม เล่น
A robot mouse is on site.
ฮ่าเรียบร้อยตายเรียบร้อยเบอร์3ตาย ป้า นะ โอ้นี่เราเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยว้าว ตีแม่นชวดตีแม่นชวดแย่แล้วโดนสไปจับแน่เลยโดนสไปจับแน่เว้ยโดนสไปจับแน่เว้ยว้าย <laughs> จวายจะ ลีลีลี Let's go เย้
I'll teach you a lesson.
เย้สวยแม่เยี่ยมเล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 ย
I'll teach you a lesson.
เยี่ยมเยี่ยมเลยแม่โอ้แม่แม่เก่งที่สุดโอ้แม่แม่แม่เก่งที่สุดโอ้
A mouse has been rescued.
เกิ นโอ้แม่เกิน ชี้แม่สุดสุดจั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 ดเลยแม่ โอ้สุดสุดเกินแม่แม่โอ้แม่ของจริงแม่ของจริงโอ้แม่ของจริงโอ้ นี่ได้ปะ เฮ้ยผมว่าเขารู้ผมรู้เขาจะเล่นตรงไหนผมรู้เขาเล่นตรงไหนผมรอเลยผมรอเลย มาละเขามาละเขามาละเขามาละ อ้าวอ้าวจวยเจยอะจวยเจยจวยเจยจวยเจย ฮึบ ฮึบ ฮึบ
A mouse has been rescued.
เฮ้ย
The mice have picked up some cheese.
ฮึบเอ้ ย ฮึบเอ้ยบ้าบอที่สุด อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้เกิ น
The mice have picked up some cheese.
ไฮเลเจอรี่มันสายไปแล้วล่ะ จงรับไปซะระเบิดว่าพี่ชีพ ทำไมมันโดนแต่ตัวเองวะ <laughs> ตีธรรมดาแต่แรกก็จบแล้วโอ้ยลืมดู โอเค ไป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 
The mice have picked up some cheese.
ยาย เอาจนได้เนาะเอาจนได้เนาะ เก่งเก่งพวกเองเก่งที่สุดดีมาก เปิดว่าปีชีพ อู้โดนแฮะโดนนะโดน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 แหละ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าโดนจองด้วยโอ้ของจริง เบรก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  ยายโอ้เกือบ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  เป็นการเริ่มเกมได้ดี ฮึบยายโอ้เสียดายว่ะ ฮึบ
A mouse has been rescued.
ยาย ฮึบเออ โอเค ยาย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 สบาย โอ้สบายอ่ะแย่ว่ะ โอ้จบเลยจบเลยสไปโอจบเลย อ้าวสวย <laughs> สวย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 ขอตัวนี้ขอตัวนี้ <laughs> สวยสวยเฉย
Bye, have a great time.
สวยเฉยสวยเฉยสวยเฉย โอเคโอเค ฮะ ว้าวเราเก่งที่สุดบ้าบอนะได้เฉยได้เฉยได้เฉยสวย เป็นการเริ่มเกมที่ดี ห้ามเข้าโอ้เชี่ย
Wedges of cheese.
เชี่ย
A mouse has been rescued.
ฮึบ ฮึบ เชี่ยเป็ด โอ้เป็ด โอเค
Oh no!
เป็ด โอเคมาเน่มาเน่มาเน่ โอเคสวยสวยโอ้ซ่อมเพียบซ่อมเพียบ ซ่อมเพียบโอ้โห สุดจัดสู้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 จัดเยอะก็
The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued.
ระวังแม่งกลัวหมดนะ บอกแล้วระวังแม่งกลัวหมด โอเคไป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 
The mice have
7 8
A mouse has been rescued.
9 10 11 2 3 4 15ช่วยทามิ่งผิด ฮึบเรียบร้อยเรียบร้อยสวย ผมนับผิดไปวิหนึ่งผมนับผิดไปวิหนึ่ง แต่ตรงนี้ไม้ตีหนูมีอีก2อันบอกเลยว่าตีสบายๆครับไม้ตีหนูพลาดไปอีกหนึ่งยังมีลุ้นยังมีลุ้นไหลนี่ไงตีไปหนึ่งที แล้วต่อด้วยไม้ตีหนูแบบนี้ต่อด้วยลูกกอล์ฟจังหวะนี้ทางด้านนักสืบเจอรี่น็อก
The mice have picked up some cheese.
KO ไปครับทางด้านบูเบอร์พยายามตามมาช่วยครับแต่เสียเกาะแล้วโดนตีไปหนึ่งทีแล้วต่อด้วยไม้ตีหนูจังหวะนี้บูเบอร์น็อก KO ไปครับผมแล้วขโมยทางด้านแจกันมาเคลียร์ก่อนแล้วจับนักสืบเจอรี่เลือกนักสืบเจอรี่ก่อนครับผมสวยงามครับปีนเถาวัลย์หนีขึ้นมาด้านบนแล้วผู้เล่นแมวตามขึ้นมาแบบนี้เอาชิบหายเอาแจกันดำตรงนี้หนึ่งทีต่อยงามแต่แจกันปาข้ามหัวไปอย่างน่าเสียดายผู้เล่นแมวหยิบไม้ตีหนูตามมาจังหวะนี้ตีทางด้านไปไม่ได้หนึ่งทีต่อด้วยไม้ตีหนูจังหวะนี้ต่อด้วยไฟอิงแพนแล้วก็น็อก KO แล้วจับมาเล่นเลยครับผมบอกเลยว่าเป็นการตีที่คมมากครับมุมเมื่อกี้เป็นการชิงไหวชิงพริบเพียงแค่เสี้ยววินาทีและทางด้าน
The mouse have
ลิลลี่พยายามต่างจะมาช่วยเพื่อนให้ได้แล้วช่วยเพื่อนไปได้ครับแล้วผู้เล่นแมวตรงนี้ปีนเถาวัลย์ขึ้นมาแล้วกลายเป็นกด
A mouse has been rescued.
stun แบบนี้ตีฟรีอีสปอร์ตเลยครับผมชิบหายจริงครับแล้วบูเบอร์ตรงนี้บอกรอแป๊บนึงแต่ผู้เล่นแมวจังหวะนี้กดไฟแทนไปก่อนแล้วต่อด้วยทางด้านของการโจมตีธรรมดาทำให้บูเบอร์น็อก KO ไปเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นการเล่นที่สุดจัดจริงครับอาคุมาคนนี้ครับ เข่าท่อมาแบบนี้ผู้เล่นแมวตีอัดท่อไปโดนครับผมเนื่องจากจังหวะเมื่อกี้ผู้เล่นแมวจะตั้งใจจะใช้ไม้ตีหนูในการจับครับแต่เนื่องจากว่าตีเสร็จพอดีแล้วผู้เล่นแมวตรงนี้ยังไงลิลลี่ตรงนี้ดันพลาดครับทำน้ำแข็งใส่ตัวเองผู้เล่นแมวใช้ไม้ตีหนูแล้วบังคับจับมาเลยครับผมแล้วตีมูเบอร์ไปก่อนหนึ่งทีกระโดดกดกรอบแบบโคตรเท่แล้วจับมามัดล็อก KO อาศัยตัวเองหนีมาทางด้านหาดทรายเพื่อดึงเกมให้ผู้เล่นหนูคนอื่นมีโอกาสดันชิดและทำการเตรียมตัวรับ
There's a crack in the wall.
เพื่อนนะครับผมแล้วทำการดันชิดจบเป็นที่เรียบร้อยครับ
Stop the mice from escaping.
ตรงนี้บูเบอร์กระโดดใส่อย่างสวยครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ up skill พุ่งมาเป็นเลเวล3ทำให้การ stun ไม่สามารถทำให้ผู้เล่นแมวทิ้งหนูในมือได้น่าเสียดายจริงครับตรงยังเปิดไหมเปิดไหมเปิดไหมเอ้ยเปิดไหมเอาเปิดไหมเอาเปิดไหมเอาเปิดไหมโอ้ตีทะลุประตูแล้วออกมารับแต่ได้ทางด้านหุ่นอัศวิน stun ให้ทำให้ทางด้านหุ่นหนูรอด ไปเราช่วยเพื่อนไปกันจังหวะนี้การแม่งวงแล้วทำงานครับผมตรงนี้ยังไงทางด้านของโรบินฮูดเจอรี่ตีทาไปแต่โดนตีคนดาบจังหวะนี้น่าจะยังรอดอยู่และตีอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับไม่เขาเรียกตีปลายดาบนะสวยงามจริงๆครับจังหวะนี้ทางด้านนักสืบเจอรี่ติดเลือดเหล็กแล้วน็อก
Bye, have a great time.
KO มาทางด้านของห้องนอนผู้เล่นแมวต
Oh no, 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 no.
ามมาไล่ครับระวังให้ดีครับผมแล้วดูเหมือนว่าจะไหวตัวทันแล้วหนีขึ้นมาทางด้านห้องคุ้มกันแล้วน้องเป็ดจังหวะนี้โอ้โหเอาเฮง overtime ไม่สวยเลยครับโอ้โหตรงนี้บอกเลยว่าผู้เล่นแมวโชคดีจัดตั้งใจกดแทงเพื่อป้องกันการ stun เฉยๆแต่ดันได้เฮง overtime มาเป็นของแถมแบบนี้โชคดี
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ